สวัสดีครับ พบกับลุงเสกชนบท Channel อีกแล้วนะครับ ลุงเสกจะมาบอกวิธีแคปหน้าจอ Samsung Galaxy A23 5G นะครับ ตัวนี้นะครับ เหมือนในกล่องเลยนะครับ นี่นะครับ วิธีแคปก็จะมีอยู่ 2-3 วิธีนะครับ ผมจะบอกแค่ 2 วิธีเนาะ เพราะว่าวิธีที่ 2 มันก็จะมีแบบง่ายนะครับ ให้ดูวิธีแรกดั้งเดิมเลยนะครับ กดปุ่ม power กับปุ่มลดเสียงกดปล่อยพร้อมกันนะครับ ผมจะกดให้ดูนะ หนึ่ง สอง สาม เห็นไหม หนึ่ง สอง สาม นี่ แล้วก็แบบที่ 2 นะครับ ถ้าเราซื้อมือถือ Samsung Galaxy A22 5G มา แล้วก็ A23 5G มานะครับ ให้เรารูดหน้าจอลงมานะครับ รูดลงมานะครับ จะเห็นไอ้ปุ่มไข่ปลาเล็กๆ อยู่ขวามือนะครับ แตะเข้าไปนะครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ แก้ไขปุ่มนะครับ จิ้มเข้าไปนะครับ เพื่อนๆ จะเห็นตรงนี้นะครับ จับภาพหน้าจอนะครับ จับภาพหน้าจอก็ให้เราใช้นิ้วมือเรานะครับ แตะมันแล้วก็ลากลงมานะครับ ลากมันลงมานะครับ มาวางตำแหน่งไหนที่เราต้องการ ตรงนี้นะครับ พอได้แล้วให้เรากดเสร็จสิ้นนะครับ ปึ๊บ A22 ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าใครอัปเดตซอฟต์แวร์มานะครับ มันก็จะมีแบบนี้มานะครับ แต่ตัวนี้ A23 เหมือนรู้สึกว่าจะมีตัว Smart View มาด้วยนะครับ เห็นไหม จะเห็นตรงนี้นะครับ จับภาพหน้าจอนะครับ แตะดูนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ แค่นี้เองเนาะ นี่ แตะอีกที ปึ๊บ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ลุงเสกด้วยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็น A22 นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ A22 เนาะ นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ กดปุ่มลดเสียงกับปุ่ม power พร้อมกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม เห็นไหม แคป ทีนี้ส่วนแบบว่า เอ้ย เหมือนตัวนี้นะครับ เห็นไหม จับภาพหน้าจอก็เหมือนกัน มันมีเหมือนกันนะครับ นี่ ปึ๊บ นี่นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ลุงเสกด้วยนะครับ เดี๋ยวไอ้มือถือ A23 5G ตัวนี้ว่าจะลงตัวอัดหน้าจอได้หรือเปล่า เดี๋ยวคลิปหน้าถ้ามันทำได้ผมก็จะมาถ่ายให้ดูนะครับ ทำให้ดูนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ ไปแล้วนะครับ